สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องเสือทองค่ะ เสือทองไปไหนคะ หืมหืม ไปไหนคะเสือทอง เอฟ ซี ค่ะดูพฤติกรรมน้องแมวค่ะ ดูนกอยู่ที่หน้าต่างไม่ยอมห่างหาย น่ารักทุกตัว ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ น่ารักที่สุดเลยลูกแม่ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ